แผนธุรกิจ Pets Paradise ขนมยากำจัดหมัดสัตว์เลี้ยง เป็นผลิตภัณฑ์ยาในรูปแบบขนมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีหมัด สัตว์ที่รับประทานยาชนิดเม็ดยาก จึงทำให้มีตัวช่วยให้รับประทานง่ายขึ้น คือยาในรูปแบบขนมที่มีรูปลักษณะเป็นแท่ง มีหลากหลายกลิ่นให้เลือก และใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพในการผลิต จะทำให้สัตว์เหล่านั้นรับประทานได้ง่ายขึ้น และสัตว์เลี้ยงที่มีหมัดสามารถรับประทานได้ตามน้ำหนักตัว เช่น แมวสามารถรับประทานได้ครึ่งแท่ง สุนัขสามารถรับประทานได้1แท่ง Pet Paradise เป็นธุรกิจเกี่ยวกับยาในรูปแบบขนมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมัด เพื่อตอบโจทย์สำหรับสัตว์ที่รับประทานยาเม็ดยาก และเพื่อความสะดวกของสัตว์ที่ไม่ต้องเดินทางไปคลินิกให้เสียเวลา ผลิตภัณฑ์ของเราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ และสามารถกำจัดหมัดได้ 100% ผลิตภัณฑ์ของเราได้ทำการผลิตผ่าน OEM ที่เชี่ยวชาญและมีความน่าเชื่อถือ มีการรับรองว่าผ่านมาตรฐานในการผลิต โดยใช้เงินลงทุน 1 ล้านบาท รูปแบบของธุรกิจ 1. พันธมิตร ร้านขายอาหารสัตว์ โรงงาน 2. กิจกรรมหลัก การขาย 3. ทรัพยากรหลัก ค่าวัสดุ วัตถุดิบ ค่าแรง 4. คุณค่าของสินค้า 1. ความหลากหลายของกลิ่น 2. ความสะอาดในการรับประทานยาง่ายขึ้น 3. กำจัดหมัดที่อยู่บนตัวสัตว์ 5. ความสัมพันธ์กับลูกค้า Facebook TikTok Shop 6. ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า Facebook TikTok Shop Shopee Lazada 7. กลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้าคนเลี้ยงแมวและคนเลี้ยงสุนัข 8. โครงสร้างต้นทุน 1. ค่าวัสดุ วัตถุดิบ 2. ค่าแรง 3. ค่าเพิ่มคุณค่าทางธุรกิจ 9. รายได้ มาจากการขายยาแปรรูปขนมของสัตว์ SWOT Analysis จุดแข็ง 1. สินค้ามีคุณภาพ 2. มีเครื่องหมายอาหารและยา 3. สินค้ามีความต้องการทางการตลาด 4. สุนัขรับประทานได้ง่าย จุดอ่อน 1. ไม่มีโรงงานเป็นของตัวเอง 2. การขายตัดราคา 3. วัตถุดิบในการผลิตมีราคาสูง 4. ความชำนาญด้านการขาย โอกาส 1. มีกลุ่มลูกค้ากลุ่มคนเลี้ยงสุนัข 2. เข้าถึงง่าย 3. ทำเลที่ตั้ง 4. กระจายสินค้าได้รวดเร็ว อุปสรรค 1. ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูแลสัตว์เลี้ยง 2. คู่แข่ง 3. มีการก๊อปปี้สินค้า 4. ราคาสินค้าเพิ่มมากขึ้น 5. ลูกสุนัขแรกเกิด 5 สัปดาห์ยังไม่สามารถทานได้ มูลเหตุจูงใจในการประกอบธุรกิจ 1. เราพบปัญหาของสุนัขที่เวลาเป็นหมัดแล้วสุนัขชอบคันหรือเกาทำให้เกิดแผลบริเวณผิวหนัง 2. สุนัขหรือแมวบางตัวแพ้แชมพูกำจัดหมัด 3. สุนัขหรือแมวบางตัวไม่ชอบกินยาในรูปแบบเม็ดหรือกินยากกว่าปกติ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มคนเลี้ยงสัตว์ ร้านอาหารสัตว์เลี้ยง คู่แข่งขัน คู่แข่งขันทางตรง ยากำจัดเห็บหมัด ข้อได้เปรียบ เป็นรูปแบบยาที่คนส่วนมากรู้จัก ข้อเสียเปรียบ สุนัขรับประทานยากหรือไม่ยอมทาน คู่แข่งทางอ้อม แชมพูกำจัดเห็บหมัด ข้อได้เปรียบ สุนัขมีกลิ่นตัวหอม ข้อเสียเปรียบ มีราคาค่อนข้างสูง สุนัขบางตัวแพ้การใช้แชมพูกำจัดเห็บหมัด แผนการตลาด ด้านการผลิต ประสิทธิภาพของยามีหลากหลายกลิ่นให้เลือก แท่งเดียวสามารถกำจัดหมัดได้ 100% ช่องทางการจัดจำหน่าย TikTok Shop Facebook Lazada Shopee คลินิกสัตว์ กลยุทธ์ราคา การตั้งราคาเน้นความคุ้มค่า การส่งเสริมการขาย ลดราคา Lucky Day ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทาง ออกบูธ โปรโมชั่นซื้อ 10 แถม 1 Positioning แผนการดำเนินงาน กิจกรรม การโฆษณาผ่าน TikTok Facebook การออกบูธสินค้าในงานประกวดสัตว์ การจัดกิจกรรมซื้อผ่านเพจ ติดตาม แชร์ ได้ส่วนลด 10% โครงสร้างองค์กร แผนการเงินและการลงทุน ประมาณการรายรับรายจ่าย งบกำไรขาดทุน ในการประกอบการต่อเดือน จุดคุ้มทุน Break Even Point คือปริมาณการผลิตหรือการขายที่รายได้รวมเท่ากับรายจ่ายรวม ต้นทุนคงที่รวม 1 ล้านบาท การผลิตหรือการขายที่จุดคุ้มทุน ราคาต่อหน่วย 100 บาท ต้นทุนแปรผันต่อหน่วย 50 บาท จุดคุ้มทุน 20,000 หน่วย ยอดขายณจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนคูณราคาขายต่อหน่วย เท่ากับ 20,000 คูณ 100 บาท ยอดขายณจุดคุ้มทุน เท่ากับ 2 ล้านบาท ปัจจัยความเสี่ยง 1. สินค้าถูกลอกเลียนแบบ 2. ยอดขายลดลง 3. การรับรู้ตัวสินค้าไม่มากพอตามเป้าหมาย 4. สต็อกสินค้าไม่เพียงพอ 5. โรงงานผิดนัดการส่งสินค้า